มา
さあ、前半戦開始の笛が鳴り渡りました。
ถ้าเป็น Winning 3ก็จะเป็นเอาอาโมคาชีวิ่งไปเปิดใช่ไหม
ノースロンド。今日はフォローが少ない。
แลมพาร์ด
ヘッドで弾き返す。
โขกตรงนี้เกือบโดนซ้ำเซฟได้
押し込んだ。手に当たったようです。
อ้าวจุดโทษเหรอ อุ้ยนึกว่าเสียจุดโทษตกใจหมด
後ろにはたいて縦のロングパス。
แสดงว่าเวลอนก็อยู่กับแมนยูแค่
ノースロンド。
2-3 ปีใช่ไหมแล้วก็ไปอยู่ Chelsea แล้วก็ไปอยู่อินเตอร์
クレスポ。コース空いてますよ。
เคสโปลูกนี้ยิงเกือบโดนครับ
弾いてコーナーに逃れました。
เยนเลมันยังเซฟได้
キーパーいい判断でした。
เป็นเกมใน Play 2นะครับ เป็น Winning Eleven 7 นะครับ
さあ、絶好のチャンスです。期待しましょう。
Chelsea ได้เตะมุมลูกนี้
入れてきた。ヘディングで押し返す。
อุ้ยออกมาวืด ดีนะไม่โดนตัดบอลลุงเบิร์ก
エタメ、リュンベ仕掛けます。
คานูอ้าวคานู
右に開いて、これチャンスですよ。
เปิดให้เพื่อนหม่งอันในทีนี้ คานู
一旦当てて
ลุงเบิร์กยิงด้วยขวาโอ้โหติดเซฟคูดิชินี่
これはキーパーにキャッチされた。さあ、かわせるか。
อ๋อไปถึงเวลอนใช่ไหม
パス。
เฮ้ยโอ้โหเคสโปหลุดว่ะลูกนี้
ボールはゴール前。
โอ้โหช่วยกันได้ดีลูกนี้เกือบโดน
クレスポ、ナイスブロック。通りません。仕掛けるか。
โอ้แน่นอนน่ะ
なるほど、期待しましょう。
แต่ละคนนี่
クロスバーの上、
ผมว่าน่าจะอายุแก่เลยทีเดียวใช่ไหม
クロスが上がった。
เฮ้ย
ランパード、
แม่งไงแลมพาร์ดยิงไกล
自ら狙っていった。
โอ้โหผมโดน
体に当てた。ムトゥ、必死のディフェンス。
แฮนด์บอลนะแฮนด์บอลโกสตอมใช่ไหม
これはハンドの判定。
ผมไม่ทันนะ
ここで前半戦が終了します。
โกสตอมเนี่ย ก่อนเป็นโกสตอมก็เป็นไอ้นี่
前半戦を終わりまして0対0、
International Superstar Soccer ใช่ไหม
両チーム無得点のまま前半を折り返しています。それでは中西さん、前半振り返っていかがでしたか。
Play 2 หรือครับใช่ครับ มาริโอ เมลชลอต
得点はなかったんですけど、両者見応えのある攻防でしたね。
แบ็คขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์อ้าวเหรอ
そうですね。そして前半戦のスタッツを僕に
แต่ไม่ใช่ตัวท็อปใช่ไหมโหลดให้นะครับ คือผมไม่กล้าบอกตรงๆอะเนาะมันเป็นของผิดลิขสิทธิ์อะครับ
後半戦が今始まりました。中西さん、このスコアレス打開するためにはどうすればいいんでしょうか。
ยุคนั้นไม่มีใครแทนได้ stat
相手守備陣をどう崩していくかがポイントだと思います。
99 bug ไม่แน่ใจภาคไหนอ๋อ น่าจะเป็น Winning 9 Winning 10นะ stat
なるほど。ランパード、つながるか。
bug 99 ถ้าเกิดใคร stat 99 แล้วมันจะเล่นไม่ค่อยดีใช่ไหมพลังมัน
頭でキューベオトシウバ。
ได้ครับ ต้องเลือกเป็นเวอร์ชั่นเกมนะมันจะมี
さあ、スローイン。
ลูกเบิร์ดเปิด
味方が多い。
อองลีโขกลูกนี้เรียบร้อย โก Arsenal ขึ้นนำ1-0 จากลูกมงของเทียรี่อองรี
先制点。
พลังเกินพีระมิด bug เลยอ๋อเออใช่ เอาซีแบงวิวตอลงทีครับ
ゴールへの執着が違います。中西さん、見事なヘディングシュート。
ได้ ผมก็เอาวิวแทนคานูแล้ว เพราะว่าคานูครับ
ノースロンドン、
เมื่อกี้อินเตอร์ผมชนะเอซีมิลาน
いいところで先制点を挙げました。中西さん。いやー、素晴らしいゴールでした。
1-0ได้ประตูจากวีเอลี่นะ
これで落ち着いて試合を進めていけると思います。
สวัสดีคุณจรุวัฒน์ลงแอร์นะครับ
そうですか。
ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับ
エタメ、ここから上げてくるのか。
รอเพื่อนอยู่รอเพื่อนอยู่
右サイドから
เวลาเปิดลูกนี้คานูโคก
ルアンコカル、
คานูยิงเรียบร้อยครับเก็บจังหวะ2ได้จากเอ็นเวนโกคานู Arsenal ออกนำ2-0 จากเอ็นเวนโกคานู อินเตอร์ตัว bug เพียบอ๋อเรือลองตาโอเม่โอเค เอตาเม่โอเคโอเคโลลองเตเอตาเม่ชื่อเต็มเขาเนาะ ผมเรียกแต่ลอเลนเมื่อก่อนอ่านชื่อเขาไม่ออกนะครับตอนเด็กๆเจอกับผมไหมผมขอเล่นบราซิลถ้าน้องเล่น
監督の期待に応えるシュート。
ถ้าคุณอัศวินเล่นบราซิลอ่ะอัศวินเล่นบราซิล
さて中西さん、ゴールが決まりました。
อัศวินก็จะเอาคาร์ลอสเล่นหน้าคู่กับ
このシュートうまく決めましたね。
โรนลโดอาร์ไนเด
素晴らしい攻撃でした。
ภาคนี้อเดโนยังอยู่ปาม่าอยู่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวจบคู่นี้เดี๋ยวผมแวะไปดูให้ว่าอเดโนอยู่ทีมไหนดอร์ทมุนด์ต้องมีโคเลอร์แน่เลย ยันโคเลอร์ผมว่ายังอยู่ ประตูแม่งเสียทรงมาแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> ถูกต้องครับบอท5ดาวนะ ในภาคอีฟุตบอลเป็นการ์ด epic กันหมด
ノースロンドン、リードを2点に広げましたが中西さん。
<laughs> คุณเดนใช่ครับถูกต้องครับคุณเดนหรือคุณเคนวะ
はい、この状態のまま試合の主導権握ってほしいです。はい。
emulator นะครับเล่นในคอมนะครับผ่าน emulator จำลอง PS2 เอ้าหมดเวลานะครับ
そして今タイムアップ。ノースロンド
บาเยิร์นก็โหด
ン、見事立ち直りを挙げました。
บาเยิร์นก็ลอยมาคายไหมโจวนี่เอลแบร์
本日の試合を中西さんに振り返っていただきます。一言いかがでした？
จบเกมนะครับ Arsenal เอาชนะ Chelsea ไปได้
うん、波乱もなく戦前の予想通りの結果でした。
2-0 นะครับได้ประตูจากเทดดี้อองลีแล้วก็เอ็ดเมโกคานูคนละ 1 ลูกนะครับ
はい。そろそろお別れの時間がやってまいりました。本日は中西哲生さんをお迎えしてお送りしました。
เกมอะไรครับ
中西さん、ありがとうございました。
Winning Eleven 7 นะครับ
どうもありがとうございました。
คุณบวชเมื่อก่อนย้อมสีผมอย่างเซียวผมแดงใช่ไหมไอ้ยุคไร้พ่ายอ่ะ
実況はジョン・皆さん、またお会いしましょう。
แต่เหมือนเขาจะย้อมก่อน
さようなら。
ไร้พ่ายแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมไปไล่อ่านเว้นสักครู่นะ ขอบคุณคุณฟิล์มนะครับสำหรับการกดติดตามเดี๋ยวผมไปดูอเดโนให้ว่าอยู่ทีมไหนบาเยิร์นก็โหดเดี๋ยวดูบาเยิร์นกับปาม่าดอร์ทมุนด์ เดี๋ยวลองตาโอเม่ เพทูย้อนไป10-11 ปีก็โนหนึ่งอู้เนี่ยคุณต่อ11แน่นอนจริงๆผมยอมผมไม่เก่ง <laughs> โดนเพื่อนเล่นกินตังค์นะผมโดนกินตังค์ตลอด นะครับ ไปเกาะเบาะดูพี่ๆเขาเล่นกันใช่เมื่อก่อนผมก็เกาะเบาะเขาเล่นนะเมื่อก่อนเล่นเป็นเกมมวยปั้มนะผมเพิ่งมาเล่นเป็นทีหลังวินนิ่งไอ้เรื่องนี้อองลีมงอย่างสวยตอนแรกผมนึกว่ามงออกนะตอนแรกอะ ลุงเบิกเปิดมาไม่ใช่ลุงเบิกสิ ลุงเบิกไหม แอลกาซิโอสักแมตช์ พรุ่งนี้กี่โมงอ๋อพรุ่งนี้น่าจะไม่ได้เล่นนะครับพรุ่งนี้ไปต่างจังหวัดยูเว่เหรอ กฤษณพงศ์สวัสดีครับ